สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
พบกับรายการ
ดอกทีวี
Paradox อ้าวพาราหรือดอกทีวีเฉย
ตกลงจะเอาชื่อรายการอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิตกลง
เอา เอาเอาดอกทีวีแล้วกัน
อ่าโอเค
เอาแล้วพาราล่ะ
พารา
แก้ปวดหัว
อยู่ภาคใต้
อ๋อโอเค
เป็นยางต่าง
อ่ะ
ได้ได้ได้
หาก ยางพารานะฮะ
อืม
ครับ
ก็พบกับรายการเราเช่นเคย
ครับ
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
เช่นเคยเหรอครับ
เช่นเคยครับ
มันเคยในรายการนี้ด้วยเหรอครับ
แสดงไม่มีบ่อยๆนะฮะ
เทปนี้เทปแรกพี่
เดี๋ยวจะมีบ่อย
อ๋
อ๋
ๆแต่พูดว่า
อ
อ
เช่น
ครับ
อ้าวมีมีอะไรให้ดูบ้างเนี่ย
ใช่
อ่าในดอกมีอะไรให้ดูบ้างครับพี่
รายการอ่ะ ครับผม
อ่าวันนี้เดี๋ยวช่วงแรกของรายการนะครับช่วงดริงแรงรังหรือเปล่า
จ้า ดริงแตงตรัง
อ่า
ทำไมชื่อช่วงมันเป็นแบบนั้นน่ะ
อืม
เพราะว่าเราจะไปพบกับเครื่องดื่มที่
ฮะ อืม
ไม่มีที่ไหนในโลกครับมีในรายการนี้รายการเดียว
อ๋อ
รายการเดียวแน่นะครับ
ช่วงแรกก่อนแล้วกันนะฮะช่วงดริงแตงตรัง
ครับผม
เย้
เย้
ผมว่าแมวตื่นแล้วนะ
ช่วงดิ้งแดงดังเครื่องดื่มชูกำลังของไอ้หนุ่มพลังหมา
สวัสดีครับพบกับช่วง Drink Rank Drunk เป็นประจำเช่นเคยนะฮะจะมาแนะนำการทำเครื่องดื่มสุดพิเศษให้คุณผู้ชมได้ริมลองกันฮะหรือลองทำเองกันที่บ้านดูก็ได้ฮะไม่ยากเลยแน่นอนน้ำผลไม้ที่ทำจากมังคุดฮะก็ทำให้รู้สึกเย็นสดชื่นขึ้นแน่นอนครับอ่ะเราไปดูส่วนผสมกันเลย หลังจากคุณผู้ชมเตรียมส่วนผสมได้เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะฮะก็จะมี มังคุดสดนะฮะให้เลือกนะครับวิธีการจะเลือกมังคุดนี่ง่ายมากเลยลองบีบบีบดูถ้าผิวของมันจะนุ่มๆหยุยๆดึงๆดุ้มๆหน่อยเนี่ยแสดงว่าดีกำลังดีรสชาติดีไม่ อ่าถ้าแข็งๆแบบนี้นะฮะไม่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 ควรนำมารับประทานเลยครับมัน มัน แต่แต่มันโอ้แข็งหมดเลยครับก็ก็ต้องแล้วครับอ่ะแอปเปิลแดงที่ฝานแบบเมื่อสักครู่เลยนะฮะนำมาใช้ได้เลยนะฮะ เราก็เลือกมังคุดต่อไปนะฮะโอ้ลูกนี้แข็งจังเลย ผสมหลักจริงๆเลยเนี่ย ก็ควรจะเป็นน้ำแอปเปิลครับผมน้ำแอปเปิลที่เราใช้เนี่ยใช้เป็นแบบสำเร็จรูปเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าจะเสียเวลามานั่งเอาแอปเปิลสดมาคั้นเนี่ยกว่าจะแยกกากกว่าจะรอห้านาทีกว่าจะไปต้มใส่น้ำตาลใส่กลิ่นใบเตยอีกเสียเวลาจริงๆครับเราใช้น้ำแอปเปิลสำเร็จรูปเลยดีกว่าครับตอนนี้สองขวดก็ลดราคานะฮะห้าบาทนะครับ หลายๆคนคงไม่รู้นะฮะ จะให้ความสดชื่นเนี่ยมันมากขึ้นจริงๆเลยแล้วก็ควรใส่โซดาลงไปอันนี้เป็นกลิ่นกลิ่นแอปเปิลเขียวครับผมสำหรับคุณแม่บ้านนะฮะที่ช่วงนี้หน้าร้อนนี่ก็จะรับประทานส้มตำกันบ่อยนะฮะ สำหรับใครที่กินแล้วโอ้ยอิ่มแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็จะทิ้งพวกผักเครื่องเคียงผักแก้มไว้ตามโต๊ะหรือตามเอ่อทิ้งไว้ตามครัวเนี่ยฮะน่าเสียดายมากเราก็จะนำมาจัด display กับน้ำมังคุดบ้างนี่ก็ใส่ลงไป เห็นไหมฮะสวยงามจริงๆ อืม อันนี้ก็วางไว้นะฮะ จริงแล้วเอ่อน้ำเนี่ยเอาถ้าเราคั้นเสร็จหรือเราจัด display เสร็จเราสามารถแช่ตู้เย็นไว้นะฮะเตรียมไว้เผื่อตอนเย็นกลางคืนเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนหรือคุณพ่อบ้านทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยบำรุงร่างกายดีมากเลย ครับผม
แล้วไม่ปั่นเหรอครับ
อะไรนะฮะ
ไม่ปั่นเหรอครับ
ก็ เออลืมใส่มังคุดด้วย อ่า ครับแล้วก็เดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าเราจะทำน้ำมังคุดปั่นแล้วกันนะฮะวันนี้เป็นน้ำมังคุดคั้นไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ เอาปั่นเหรอ
มาละค่ะ เสิร์ฟนะคะ น้ำค่ะ
เออ
โอ้
โอ้
ยเป็นไงมั่งฮะไปกี้นี้
เดี๋ยวนะ
ก็สบายดีครับผม
ดิงแดงดัง
คุณไม่คุณสบายดีอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
ก็เห็นถามว่าเป็นไงบ้าง
ก็นี่ไงครับผมถึงได้ถามอยู่นี่แล้ว
ถามถามถามคนที่ดื่มมาดิครับ
ครับผม
อ๋อเป็นยังไงยังไงอ่ะยังไงเมื่อกี้อ่ะน้ำน้ำอะไรนะ
แม่ น้ำมังคุด
ผมดูแล้วมันไม่มีมังคุดตรงไหนเลยอ่ะ
ผมก็ยังสงสัยว่ามังคุดมันอยู่ไหนฮะ
มีลูกนึงผมเห็น
นั่นมันแอปเปิลเนี่ยน้ำแอปเปิล
นั่นน่ะสิครับ
โอ้โห
ชัดๆอ่ะ
นี่
ไอ้ถั่วฝักไอ้ถั่วฝักยาวนั่น
อร่อยแล้ว
อ๋อเหรอฮะอันที่ที่รายการก็มีทุกสัปดาห์
นะ
กินกินอย่าง
ทุกสัปดาห์
มีช่วงนี้มีทุก
เน่าเลย
ทุกสัปดาห์ครับ
สัปดาห์เครื่องดื่มจะเปลี่ยนไป
ครับ
เปลี่ยนไป
เรื่อยๆ
ครับ
เรื่อย
อ่ะช่วงต่อไปดีกว่าช่วงต่อไปนี่ของของอาจารย์ของอาจารย์
เออของอาจารย์นะฮะ
ครับผม จัดจัดปาดเลยนะ
ครับผม
ๆครับ
อะไร
ฮะ
ฮะโอ้
เอา เอางั้นเรื่องอะไรนั้น
ผมว่าต้องไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เย้วู้ฮู
ไป้เลยไกลนะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง โอตาคุ Today วันนี้เป็นเทปแรกครับ จะขอนำทุกคนฮะไปรู้จักกับตำนานของหุ่นยนต์ super robot ตัวแรกของโลกครับ นั่นก็คือมาชินก้าแซด เอาละครับ เรามาดูประวัติกันสักเล็กน้อยฮะมาชินก้าแซดเนี่ยเป็นผลงานของนางาอิโกนะครับ ซึ่งเขียนเป็นมังกะหรือว่าเรียกว่าเป็นการ์ตูนเนี่ยลงนิตยสารจำนะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับพล็อตเรื่องง่ายๆเลยเพราะว่าอันนี้เป็นพล็อตเรื่องตั้งแต่ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยดร <coughs> ยอมที่คาบุโตะจูโซเนี่ยก็ได้สร้างหุ่นยนต์ตัวนึงขึ้นมาฮะเรียกว่ามาชินก้า Z นั่นเองครับ ซึ่งหุ่นมาชินก้า Z ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษที่ สร้างขึ้นจากโลหะ Z ทั้งตัวนะฮะจะมีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ และเขาก็ได้รับมอบหมายนะครับให้กับคาบุโตะโคยิพระเอกของเราเนี่ยในการที่จะขับหุ่นยนต์สู้กับหุ่นของดรเฮลซึ่งเรื่องนี้เป็นหุ่นยนต์เรื่องแรกนะครับที่ พระเอกฮะจะขับหุ่นยนต์เนี่ย ด้วยตัวของตัวเองโดยที่ไม่ได้อยู่นอกหุ่นยนต์คือลงเข้าไปอยู่ในตัวหุ่นเลย ซึ่งอุปกรณ์ในการขับหุ่นยนต์ของเขานี่ก็คือ Power Glider นะฮะซึ่งเป็นยานที่ลงไปสวมหัวหุ่นมาชินก้าแล้วก็ทำให้บังคับหุ่นยนต์นั้นได้เรียกว่ามาชินก้าเนี่ยเป็นต้นแบบของหุ่นยนต์ super robot ในเรื่องต่อๆมาในภาคต่อๆมาหรือแม้แต่ ในปัจจุบันเนี่ยที่มีหุ่นยนต์ออกมามากมายเนี่ยเขาน่าจะเป็นต้นกำเนิดของหุ่นยนต์แนวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ จึงมีสินค้าต่างๆนะฮะที่ออกมาฉลองในครบรอบ สี่สิบ ปีเนี่ยอย่างแรกเลยที่จะขอแนะนำครับก็คือ Blu-ray ครับ box set นะฮะที่จะ เอานำนะฮะ การ์ตูนของ Machinga Z เนี่ยซึ่งเป็นภาค The Movie นะครับโดยจะมีมาชินก้าปะทะเกตเตอร์แล้วก็มาชินก้าปะทะกับเดวิลแมนเนี่ย มารวมกันในอยู่ใน box เดียวนะฮะเรียกได้ว่ามา remaster ใหม่ให้เป็น High Definition อย่างสวยงามเลย กับสินค้าชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆของแฟนๆหุ่นเหล็กนะครับกับ เอส โอ ซี หรือ Soul of Chogokin นะฮะในแบบ อี เอ็กซ์ ตัวแรกที่จะกลับมาทำมาชินก้าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นพิเศษก็คือว่ามาชินก้าตัวนี้จะมีความสูง สามสิบ เซนติเมตรฮะแล้วก็สามารถเปิดโชว์เครื่องจักรกลได้ทุกได้แบบทั้งตัวอย่างเห็นได้ชัดทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบไฟต่างๆ ที่จะทำให้ได้เล่นอย่างสวยงามกันด้วย อันนี้แน่นอนว่าเป็นสินค้าของแบนไดเจ้าเก่าของเรานะฮะก็ลองดูรูปกันแล้วกันครับน่าเป็นสินค้าที่น่าสนใจมากๆเพียงแต่ว่าราคาก็สูงพอสมควรฮะตัวนี้น่าจะอยู่ที่หมื่นกว่าบาทในเมืองไทยครับ ออกธันวาคม สองพันสิบสอง นี้ฮะ ใครต้องการจะหาเล่นก็ลองดูกันได้กันแล้วกันฮะ ตามร้านค้าของเล่นทั่วไปนะครับ เอาละครับวันนี้ช่วงโอตาคุทูเดย์ต้อง ขอบอกว่าหมดเวลาแล้วฮะ ยังไงพบกันใหม่ในเทปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้
เป็นไงเราเป็นไงเราแน่น
เป็นไง รู้ลึกรู้จริงนะพี่นะ
ไม่รู้เป็นไงไม่รู้ไม่ได้ดูเลยไหนอ่ะไม่เห็นได้ดูเลยมันเป็นอะไรอ่ะของเล่นอะไรอ่ะ
ก็
ไม่ได้ดูเลยใช่ไหม
ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำ
คือคือช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงโอตาคุนี่จะเป็นช่วงที่อัปเดตข่าวสารของเล่นต่างๆ
ใช่ครับ
อ๋
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้
เรื่อง
อ
ติดตาม
ราว
อ่ะ
หนังใหม่ๆอะไรใหม่ๆเดี๋ยว
อ่า
หนังใหม่ๆก็ได้อะของโลกของเล่นเกมอะไรเงี้ย
เรามาได้กัน ใช่
อ่า
วิดีโอเกมอะไรเงี้ยล่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ก็มีเหรอ
ผม อ่าเดี๋ยวจะแบบถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ได้ดูได้ชมกัน
อ่าต้องคอยติดตามกัน
ครับผมครับผมอ่ะช่วงที่สามเลยดีกว่า
ครับ
เข้าช่วงสามเลยครับพี่
เข้าช่วงสามเลย
ช่วงเลยนะฮะเหม็น
ช่วงสามครับ
ช่วงช่วงที่สาม
นะฮะ
ส้วม
ครับ
ช่วงไหน
เดี๋ยวนะ
ครับ
ส้วมส้วมนี่แบบว่าเข้าได้สามคนเลย
เหม็นจริงครับผมไม่ได้ตักเก็บมั่งเลยฉี่แมวขี้แมวเนี่ยโอ้ยกองพะเนิน
ครับ อ่าอ่า
โอ้
เลย
มึนนะฮะ
อ่าช่วงสามเป็นอะไรครับช่วงสามเป็นอะไรครับ
ช่วงสามอ่ะ
ครับ
ครับผม
ก็ของอาจารย์อีกเหมือนกัน
สำหรับอ่าสำหรับสัปดาห์
อ่า
ใช่
สำหรับของของเดือนนี้
เดือนนี้
เดือนนี้นะ
อ่า
เลย
ฮะเดือนนี้เลยนะครับเราจะ
เดือนนี้เลยมาเลย
อะไรอะไร
มา เรื่องเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์บอลนะครับ
ใครที่ชื่นชอบ
ครับผม
ช่วงนี้ก็อ่าเริ่มเปิดแล้วเปิดแล้วฤดูกาลนะครับ
บอล
ฤดูกาลครับ
ฤดูกาลใหม่เปิดแล้ว
ของอะไรของบอลอะไรอ่ะ
ของบอลอุ้ยทุกลีกเลยตอนนี้
ทุกลีกเลย
อ่า
อังกฤษ
อังกฤษ
สเปน
สเปนงี้
อ่า
ฮอลแลน
โอ้
อ่า
ฮอลแลนด์
อังยี่
ผมมีผมมีคำถามอ่ะ
เยอรมันนะฮะญี่ปุ่นนะฮะ
อะไรครับ
เออ
เดี๋ยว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 
เกาหลีฮะ
อาจารย์ต้องมีคำถามครับ
ครับ
อะไร
เปิดบอลไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
แล้วเมื่อยเขาจะเปิดด้วยไหม
โอ้
สวัสดีครับท่านนักฟุตบอลทั้งหลายครับวันนี้นะครับผมนะครับโปรออฟนะครับก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับทักษะต่างๆที่จำเป็นนะครับเริ่มต้นเทปแรกในวันนี้ของเรานะครับขอเป็นท่ายืดออกกำลังกายก่อนก่อนการเล่นฟุตบอลทุกครั้งนะครับเราควรที่จะต้องมีการยืดร่างกายหรือยืดกล้ามเนื้อนะครับท่าที่หนึ่งนะครับง่ายๆยืดขาไปข้างหน้าพี่ต้าครับพี่ต้ามาทำนิดนึง เรียกต้ามา
เรียกสิ
เพราะว่าไอ้ต้ามันทำไม่ถึง
เอาเลยเลยเรียกสิเรียกสิ
ต้า
เอาละครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมีนักกีฬาสาธิตให้ดูนะครับเกี่ยวกับท่ายืดร่างกายนะครับท่าแรกนะครับท่าที่หนึ่งนะครับง่ายๆครับเราเป็นการยืดบริเวณต้นขาก่อนนะครับในการก่อนจะเตะบอลเราจำเป็นต้องยืดที่บริเวณต้นขานะครับวิธีการง่ายๆนะครับขาชิด เข่าตึงนะครับแล้วก็ยื่นไปเอามือแตะพื้นครับผม นะครับง่ายๆเลยครับแล้วค้างไว้สิบวินาที นะครับอ่าไหนลองทำดูสิครับ อย่างงอเข่าครับอย่างงอเข่าเข่าห้ามงอนะครับเข่าห้ามงอครับเข่าห้ามงอครับอ่าเข่าตึงอ่ายืดเต็มที่แล้วครับเต็มที่ครับ เฮ้ยเต็มที่ลงให้สุดครับ
อ่าอาจารย์ไม้แก่ดัดยาก
อ้าว เฮ้ยอย่างงอเข่าครับห้ามงอเข่าสุดครับสุด สุดเต็มที่ อีกนิดนึงนะขออีกนิดนึงอีก โอเคครับ
ไม้แก่ดัดยาก
สำหรับ สำหรับเทปแรกวันนี้นะครับผมก็ขอนำท่ายืดท่านี้ท่าหนึ่งก่อนแล้วกันครับ โอ้ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเรามาเจอกับเทคนิคฟุตบอลต่างๆกันครับ โอเคครับ
โอ
สนุกเป็นไงเป็นไง
้ สำหรับคอบอลคอบอล
ครับผม
คอเลยนะฮะ
รู้ลึกถ้าอยากรู้ถ้าอยากรู้ถ้าอยากวิเคราะห์ฟังเลยเที่ยงตรงไม่มีลำเอียงเลยไม่เคยจะลำเอียง
ลุยจิต
ไม่เคย
เลย
อ่านี่กี่โมง
ครับขอบอกครับไม่เคยลำเอียง
บอก
สี่สี่
แน่นอน
บอกเลยเออ
ห้าทุ่มแล้วไม่ใช่เหรอฮะเที่ยงตรงอะไรอ่ะ
กูว่าแล้ว
เอาสักดอก
เออ
เออกูว่าแล้ว
ไม่ลำเอียง
มันกี่โมงแล้วเนี่ยมันมืดแล้วเนี่ย
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าใครใครอยากรู้เรื่องอะไร
ต้นไม้เนี่ยรดน้ำมาก่อนเนี่ยที่ร้านเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ๋อ
ครับ
ผมกลัวแมวดูไฟดูดนะฮะ
ครับ
มันจะไล่งับสายแล้วครับ
มันมันมันแค่สายไฟอยู่ตรงนั้นนะฮะ
กัดจังเลย
กัดจังเลย
อ่า
นะ
ครับผม
อ่ะก็อย่าลืมติดตามชมทุกสัปดาห์อ่าจะวนมาเรื่อย
วนมาเรื่อยๆ
อ๋อเหรอ
ๆอ่าวนมาเรื่อยๆครับ
ฮะ
วนมาเรื่อยๆมีอยู่คลิปเดียว
ครับ
ครับ
วนใช้วนอยู่นั่นน่ะไม่รู้
ครับ
วนอยู่นั่นแหละครับ
ทำอะไร อ่า
จะเป็นจะเป็นพี่คนไหนจะเป็นใครมาทำอะไร
อ๋อ ครับผม
จ้ะจ้ะ
ไม่รู้แต่ละช่วง
อ่า
จะไม่ซ้ำกันเลย
เอาเหรอเห
ใช่
แต่ละ
และแล้วแต่
รอเหรอ
ต้องคอยติดตาม
แล้วแต่จะฟ้าจะโปรดลงมา
อ่
ครับผม
อ่า
า
แล้วแต่เราอยากจะทำอะไร
ครับ
จ้ะ
นะ
ก็ผ่านไปแล้วสามช่วง
ช่วย
ครับ
มีอีกเหรอ
มีอีกพี่
ยังมีอีก
มีช่วงต่อไปอีกเหรอ
มีครับ
โอ้ยเยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ย
นี่แล้ว
เอาช่วงสุดท้ายเลยแล้วกัน
ครับผม
แล้วบอลน่ะแล้วบอลน่ะ
ครับผม
แล้วแล้วบอลล่ะแล้ว
ฮะ
นี่
เมื่อย
โอ้ย
โอ้ย
เออเออ
จะจะได้เข้าช่วงสุดท้ายไหมครับ
เออเออ
เล่นกับอ่ะช่วงสุดท้ายอะไรครับพี่
ครับเป็นช่วงคลิป
คลิปอะไร
อ่า
คลิปอะไรครับ
อ่ะ
คลิป
โป๊ะฮะ
อะไรครับ
คลิปอะไรนะฮะ
อะไร
โอ้
อะไรครับพี่
คลิปมัธยม
อ๋อ
เอ้ ย
คลิปอะไร
หึ
โอ้
โอ้โหนาย
เล่นหนักเลย
เดี๋ยว
ตัดลำบากเลยตัดยากเลย
เออ เดี๋ยวดูดเสียงเรานะอ่ะไม่
ตัดยากเลย
ไม่นึกว่าจะเป็นคนแบบนี้
ช่วงสุดท้ายนี้ เออเป็น
ครับ
คลิปดอกพาทัวร์
โอ
อ๋อเป็นยังไงอ่ะดอกพาทัวร์นี่เป็นยัง
้
อ่าน้องๆจะได้ติดตามชมเลยครับ
ไงอะครับพี่ ยังไง
ยังไงครับ
ว่า
ทริปไหนพี่ๆเขาไปเที่ยวที่ไหนเขาถ่ายมาให้ดูหมด
อ๋อเหรอ
โอ้
เบื้องหน้าเบื้องลึกเบื้องหลังคลิปหลุดของ
เหรอ
อืม
พาราดอก
อ๋อ
โอ
หลุดเลยนะฮะ
้
นี่
ย
หลุดของพี่ต้ามีไหม
มี
อ่า
เฮ้ย
เขากันตาตา
ให้ดูกันอย่างนั้นเลย
โอ้ยแล้ว เจอกันไปด้วยหรือ
เออ
ไม่เอาไม่เอา
เปล่า
ผมหมายถึงเบื้องหลังแบบว่าไปเที่ยวแล้วมีภาพหลุดๆมาให้ดู
ไปทัวร์คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้
อ๋อเขาเขาไม่ให้ถ่ายข้างหน้า
เออ ครับ
เออให้ข้างหลังเท่านั้นใช่ไหม
ครับผม
ใช่
เออ
ไปดูกันเถอ
ไม่คือ
ไปไปดูเออไปดู
เออ
ะ
เออไป
ไปดูกันเถอะ
นะเดี๋ยวดูฮะภาพจากมุมตู้เสื้อผ้าเป็นยังไง
เฮ้ยอย่าเคี้ยวอย่าเคี้ยวเดี๋ยวตาย
นะครับผม
ไปไม่เอาใคร
ตาย
โอเคครับช่วงคลิปดอก
อ่ะ
นี่แมวขี้
ไอ้นี่ขี้
ดอกพาทัวร์
ขี้
แมวขี้
นะครับ
สดๆมันขี้สดๆให้ดูเลย
แมวขี้ แมวขี้เดี๋ยว
โอ้
แพ้แพ้
เอาละฮะ
ไปดูแมวขี้
มันขี้สดๆเลย
เออเอา
แมวขี้
เอากันอย่างนี้เลยนะฮะ
อ้าวไปดูคลิปเนาะ
ครับผม
ไปกันเลยครับผมไป
ไปละ
ช่วงเสน่ห์ปลายตะหลิว เมนูแก้หิวกับน้าเฟรดดี้
วันนี้เดี๋ยวคุณลุงเฟล็ดจะมาสอนทำไข่เจียวหอยนางรม ส่วนประกอบ
สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าความเหงา คือการที่เราไม่เคยได้รู้จักความรักมาก่อน ดิ้นรนค้นหาไปทุกๆอย่าง ก็อยากจะลองสัมผัสว่ารักเป็นเช่นไร อืม และวันที่น้ำตาร่วงหล่นจนเจ็บปวดร้าวจึงเข้าใจ
เมื่อกี้นะครับที่ อาจารย์วัดได้สอนวิธีกินหอยมาแล้วเนี่ย เราจะลองว่า อย่างแรก แทะหอยด้วยก้ามปูจะทำให้รสชาติไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วเรา กินยาก
สลวบเลยสลวบไปเลย
กินหอยไม่ค่อยเป็น
เป็นไงครับ
มองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวพลังหอย
อร่อยดีครับ
พลังหอยมันจะเข้าไปตีกับกราวเครือนะครับ
ใช้ได้เลยครับอร่อย
ไม่ใช่ตอนกินแล้วมันดันก้มมันพอดี เห็นแต่หัวเลย
กำลัง กำลังสลวบเลย
เห็นแต่หัวผมมันก็เลย เอาอีกรูปดิ
ตัวที่สอง ตัวที่สอง
โอเค
หรือว่าอ่ะ
ทุเรศทุลัง
เป็นไงครับพี่
อะไรครับ
อะไรตบมือทำไมนายนายตบมือทำไม
ตบมืออะไรครับ อะไรครับหนึ่งสองสี่สามสองสาม
ครับ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าตบมือ
อ๋อเป็นลีดเก่าเป็นลีดเก่า
ตบตบมือให้คลิปที่ผ่านไป
โอ้เป็นลีดนะฮะ
อ๋อเหรอ
อ่า
งานงานอะไรอะเป็นลีดเลย
อะไรนะฮะ
วางไว้ที่ไหนอะลีด
คิดไม่ทันจริงๆนายส่งมานี่นายเตรียมมาก่อนก็ได้นะนายส่งวันดีแบบ
งานไม่รายการนี้มีเตรียมด้วยเหรอครับ
โอ้ยคิดไม่ทันเรามันนึกไม่ออกแล้วอ่ะ
ดี ดี
ก็ก็สนุกดีก็สนุกดี
หนุ่มนี่ได้
ครับผม
ได้ครับ
ดูเหมือนไม่ได้ไปทำงานตั้งใจเล่นคอนเสิร์ตอะไรเลยเนี่ย
ทำงาน
นี่ทำงานอ่ะ
เฮ้ยทำงาน
เหมือนไปเที่ยวชิวๆอยากจะไปกินอยากจะไปอะไรไม่ได้ตั้งใจเล่น
แนะนำให้น้องๆเขาได้รู้จักที่ท่องเที่ยวเออที่ที่น่าไปสารสาระ
เอาเหรอเหรอ อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยเป็นแบบ
น่ารู้
อ๋อ
ว่าการส่งเสริมวัฒนธรรม
ยังไงอ่ะอ๋อท่อง
เออ ยังไง
เข้าวัดเข้าวา
ท่องเที่ยวไทย อ๋
อืมวัด
เออ
อ
ว่ายาวยาวเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ศึกษาประวัติศ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
าสตร์
เออ
เฮ้ยเขาง้างมาหน่อยรับรับเขาหน่อยเข้าวัดเข้าวาเนี่ยฮะ
ขี้ ขี้
ผ่านไปผ่านไป
ขี้เนี่ยขี้เกียจแล้ว
รับรับเขาหน่อยดิ
ผ่านผ่านไปผ่านไป
ไม่ เหม็นขี้แมวทันทีแล้วเกิดมาแล้ว
ไม่เอาหมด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 
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ
อ่าหมดหมดปิดรายการ
ก็เป็นเอาเป็นว่าเอ่อสำหรับรายการด็อก
ครับ
จ้ะ
ทีวีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ครับ เออ
น้องๆจะได้ชม
ครับ
ทางไหนครับพี่
ก็ทางบ้านนี่
ครับ
จะไปดูทางไหนอ่ะ
เออดูอยู่บ้านก็ดูไปไม่เป็นไร
ดูทางรถทางเรือมั้งฮะจะดูทางไหนอ่ะ
ครับ
เอางี้ละกันใคร
ดูทางคอมพิวเตอร์
ใครที่ได้ดูอยู่ตอนนี้ก็คงรู้แล้วว่า
ดูทางไหน
ดูทางไหน
เออ เออเก่งใช่ใช่ครับครับ
นะเออใช่ไหมไม่งั้นมันคงไม่ได้ดู
ได้
อ่
หรอก
บอกให้เป็นทางการหน่อยเถอะ
า
เออ
ดูทางไหนได้บ้างอะไรเงี้ย
ก็ติดตามได้ทางเอ่อหน้า
อืม
หน้าเว็บไซต์
เว็บไซต์ของเราครับผม
เว็บไซต์ ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ด็อกทีวี ดอท คอม
อ่า
เย่
ใช่ใช่หรือเปล่าเออใช่แล้วกัน
เอาเลยอ่ะ
เอาเลยนะ
ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนข้างล่างนะฮะแต่ดูข้าง
แต่
วิเคราะห์เอา
ล่างเอา
ประเด็นคือ
นะฮะ
แต่แต่คิดว่าใช่
ครับ ยังไม่ได้จด ยู อาร์ แอล เลย
เดี๋ยวจดเลยเดี๋ยวเราลงไปปุ๊บจดเลยจดเลย
เออ
อ๋อนะ
นะฮะ
ด็อกทีวี ดอท คอม นะฮะ
ครับหรือจะมีลิงก์มาทางหน้าแฟนเพจ
ครับผม
Paradox
จ้า
ที่เรา
Facebook นั่นเอง
อ่า
อ่าดับเบิลยู
นะ
ดับเบิลยูดับเบิลยู
คุ้นเคยกันดี
ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พาราด็อกซ์ไทยแลนด์
ครับผมหรือถ้าอยากดูรายการกันสดๆครับ
จ้า ครับผม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปดูที่ไหนนะฮะ
น่าจะพูดทำไมครับผมนึกว่าทำเข้ามานี่แบบมาดูที่แค่ติดถ่ายทำกันทุกวันอาทิตย์อะไรงี้
แคนดิดแคนดิด
ก็รู้สึกว่าจะเอาแน่นอนกันไม่ได้
อ๋อก็ดูทางนี้ไปก่อนแล้วกัน
เอางี้เลยกันฮะถ้าใครอยากจะคิดว่าอยากจะมาเจอแล้วบังเอิญจะมาเจอได้ที่แคทดิตนะฮะเพราะนี่มันสตูดิโอของเราอยู่แล้วฮะ
จ้ะ อ๋
ครับ
วันนี้ขอบคุณสถานที่แคทดิตมากๆด้วยนะ
อ
ครับ
ครับผมนราธิวาสซอยเก้าครับผม
ครับ เพราะ ซอยแปดครับ
ขอโทษ
เอาให้มันถูกหน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้ฮะที่ต้องมาใช้สถานที่เพราะว่า
จ้ะ อืม
ลูกค้าไม่ค่อยเข้าเลย
ครับ
เหรอครับ
เคยข้าวมีกินข้าวแกงกะหรี่หมูทอดข้าว
อ๋อ
อ๋อ
อร่อยมากอร่อยมากเมื่อกี้
ทงคัตสึเออ
อ๋อ
เขากินกันลืมลืมลืม
อะไรนะซอสอะไรนะเทริยากิ
เอ
อ่
เครื่องดื่มเครื่อ
อ
า
งดื่มเด็ดๆมีอะไรบ้าง
ก็มี
น้ำมังคุด
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ไม่น่าทานไม่น่าทานอันตราย
มี มีเยอะเลย
อะไรอ่ะ
หาลองดู
เอางี้เอางี้กันเดี๋ยวเราบอกว่าใครอยากดื่มเครื่องดื่มช่วงดิ้งแดงดังนะ
กาแฟ เออ จ้า
แคท
สมัครมาได้นะ
แคทนี่ไปจดไว้นะ
อ่า
อ๋อเหรอเหรอ
จดไว้นะ
อ๋อเหรอเหรอ
มีสูตรให้ทุกคนด้วย
จริงเหรอ
เออ
เออแล้วถ้าใครอยากมาร่วมรายการเราจริงๆครับอ่า
ฮะ อ่าเมื่อกี้บอกอยากมาด้วยอ่ะทำไงทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
ทำไงครับ
ส่งจดหมายประวัติรูปหน้าอะรูปหน้าตาเข้ามาฮะ
อ่า
ครับ
พร้อมสูตรพร้อม
เออ
เดี๋ยว
สูตรพร้อมสูตร
เดี๋ยวสมัครเข้าไปเฉยก็ได้
พร้อมสูตรสูตรแบบว่าเนี่ยเหรอ
เออ
สูตรอะไรครับ
สูตร
สูตรสูตรเครื่องดื่ม
ใส่ ปลุกไทยไหม
อ่า
อ่าเล่นเล่นทีละคนก็ได้
อ่าโอเค
เล่นแบบเล่นโอ้โหนี่ยิงกันมาหมดเลย
ไม่นะสำคัญครับสำคัญครับไม่มีใครเตรียมกัน
ยิงโหดมาก
โทษ
ไร้สาระ
คือคือส่งประวัติมา
ครับ
ว่าอยากจะมาทำเมนูอะไร
ส่งสูตรมา
ส่งสูตรมาก็ได้ว่าอยากจะทานอะไร
แต่สำคัญนะครับน้องๆ
อ่า
อยากจะคุยของเล่นหรืออยากจะคุยบอลอะไรได้หมดเลย
ไม่แต่สำคัญมากๆฮะไม่ว่าจะช่วงไหนต้องส่งรูปถ่ายมาให้เราด้วย
ทำไมทำไม
ครับ
ครับ
ได้เบอร์โทรด้วยก็ดีนะ
เออเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายอดมาถ่ายแล้ว
แต่อ่ะเด็ก เดี๋ยวต้องงัดไว้ทีหลัง
เด็กผู้ชายอดมาถ่ายแล้วอ้าวหมดเวลาเวลาหมด
จะไม่เดี๋ยวนะ
ฮะ
จะผู้ชายมารายการอีกเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีเอาหมดเวลาเวลาหมดแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วกันนะฮะกับ
ครับผม
Dogs ที
เดี๋ยวเลย
วี
แล้วเจอกันครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
งั้นวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ